สวัสดีครับ วันนี้อยู่เดชนะครับ มาเยี่ยมเพื่อน เพื่อนที่พลัดพรากกันมานานหลายปีนะครับ ก็ หลังจาก พูดคุยกับเพื่อน คนแรกไปแล้วนะครับ ก็จะไป ไปตามหาเพื่อนอีกคนนะครับ ซึ่ง ออกมาอยู่สวนนะครับ ไปเที่ยวหนึ่งแล้ว หาไม่เจอ เพราะว่า มีความเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับ ก็เลยงง ก็เลยต้องย้อนกลับมาที่บ้านเก่าของเพื่อนที่อยู่ในตัวอำเภอนะครับ ก็มาถาม น้องเขาที่อยู่บ้าน เขาก็บอกว่า อยู่ที่ สวนนะครับ ไปอยู่ที่โน่น ติดกับวัดภูกระแตนะครับ ก็เลยต้องย้อนกลับ ไปกลับมาสองเที่ยว ตอนนี้ก็ออกจากอำเภอเดชอุดมนะครับ ตรงไปทางอำเภอบุญทลิก ประมาณ สี่กิโลเมตร ก็เกิดอาการงงนิดหน่อยก็ถามเพื่อความมั่นใจ ว่าภูกระแต เอ่อ วัดภูกระแต อีกไกลไหมนะครับ ก็ได้คำตอบ ก็ แวะ ปั๊ม เติมน้ำมันนะครับ เพราะว่าใกล้มืด นี่ก็ประมาณ ห้าโมง เกือบห้าโมงเย็นแล้วนะครับ เพราะว่าต้องเผื่อ ขับรถกลับอุบล วัยชราสายตาก็ฝ้าฟาง <laughs> ถ้ามืดก็ไม่ค่อยจะดี ก็เติมน้ำมันไว้เพื่อความอุ่นใจ ก็เดินทางต่อนะครับ มุ่งหน้าไป วัดภูกระแตนะครับ เคยมาหลายปีแล้วครับ ก็เกิดความงงนะครับ ความเจริญ ต่างจากเดิมมากนะครับ ก็เข้าสู่อาณาจักรของเพื่อนนะครับ มาถึงเขาก็กำลังเสวนากัน เสวนา ล้อมวงกับพวกลูกๆหลานๆอยู่นะครับ ก็เอาบรรยากาศ เ เพื่อนบอกว่านี่คือภาพเขียนบนดินที่ใหญ่ที่สุด บนเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยไร่นะครับ นี่คือที่พักที่บ้านนั่นแหละครับ เขามาอยู่ที่นี่นานแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับดีมาก ก็ดีใจได้มาเจอเพื่อนนะครับ ก่อนที่ <laughs> จะแยกย้ายกันกลับบ้านเก่า <laughs> ดูแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ยังแข็งแรงยัง อยู่อีกได้นานนะครับ น่าจะอยู่ เอ่อเป็นเพื่อนกันไปอีกยาวนานนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรเป็นสาระมากมายนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีและขอบคุณครับ